ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แค่สี่เดือนก็เห็นจุดตายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับรัฐบาลเพิ่งจะทำงานมาได้แค่สี่เดือนหลายๆคนอาจจะบอกว่ารัฐบาลเนี่ยเพิ่งทำงานมาได้แค่สี่เดือนเองจะเอาอะไรนักหนานะครับบางคนเนี่ยทำมาแปดปีเก้าปีเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับก็ว่ากันไปนะครับตามนี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐบาลโดยที่นะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนแล้วบอกว่าจะรีบเข้ามาเนี่ยเพื่อแก้ไขเศรษฐกิจเข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าทำงานมาสี่เดือนเพราะตอนนั้นคุณรีบที่จะเข้ามาเองนะครับเพราะมีหลายๆคนบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรรอให้สวแล้วเราได้รัฐบาลที่เป็นคุณก็บอกว่าคุณรอไม่ได้อะไรไม่ได้แต่พอมาถึงตอนนี้บอกว่าเฮ้ยเพิ่งทำงานมาได้สี่เดือนเองมันขัดแย้งกันหรือเปล่าครับ มันขัดแย้งกันหรือเปล่าครับในเมื่อคุณบอกว่าคุณจะต้องรีบคุณจะต้องรีบก็คือไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศประชาชนหักหลังประชาชนเพื่อให้ได้ตัวเองมาเป็นรัฐบาลแล้วบอกว่าจะรีบมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจรีบแก้ไขปัญหาปากท้องแล้วไหนล่ะครับการแก้ไขปัญหาปากท้องถ้าคุณรีบขนาดนั้นคุณต้องลงมือทำทำทีอย่าบอกว่าเพิ่งจะทำมาไม่ได้สี่เดือนแต่สี่เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่เห็นได้ชัดเนี่ยครับผมว่านะครับบอกได้เลยครับว่ามันยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมแน่นอนครับการลดค่าไฟการลดค่าน้ำการลดค่าพลังงานการลดอะไรพวกนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราลองลองย้อนไปดูประชาชนลองย้อนไปดูนะครับว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่เมื่อขึ้นมาเป็นรัฐบาลการลดค่าน้ำมันการลดค่าไฟค่าใช้จ่ายตรงนี้ ทำทันที สามเดือนหกเดือนนะครับทำทันทีเพื่อให้เห็นว่านี่แหละคือผลงานเพราะมันสามารถทำให้เห็นได้แต่มันไม่ใช่ผลงานที่แท้จริงมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงถามว่าวันนี้เอาหลักง่ายๆเศรษฐกิจนะครับมันดีขึ้นหรือยังอย่าบอกว่าเพราะเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นเพราะกู้เงินมาแจกไม่ได้ทำตามนโยบายไม่ได้อันนั้นน่ะไม่ใช่ คนละเรื่องเลยครับการที่จะทำให้เศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นต้องกู้มาแจกเลยหรือจะบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้มีงบประมาณอะไรลงไปแล้วทำไมไม่รีบล่ะครับทำไมไม่รีบล่ะครับเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วกลับให้ไปยืนเพื่อจะทำนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแล้วทำไม่ได้แล้วกลับมาการที่วันนี้นะครับงบประมาณ ค่าใช้จ่ายที่ออกช้าเป็นเพราะใครเป็นเพราะรัฐบาลให้กลับไปทำอีกสามเดือนหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันถ้าเกิดว่ารัฐบาลสามารถพิจารณาเลยรีบพิจารณาเลยตอนนั้นมันก็สามารถป่านนี้งบประมาณก็ใช้ไปได้แล้วหรือเปล่าแต่รัฐบาลให้นะครับข้าราชการกลับไปทำมาใหม่หรือเปล่าจึงทำให้ช้าไปอีก สามสี่ เดือนหรือเปล่าอ่ะจริงหรือเปล่าครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เป็นความจริงเราต้องเอาความจริงมาพูดกันว่าเอ๊ะงบประมาณที่มันช้าเนี่ยเป็นเพราะอะไร และคุณบอกว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจคำว่าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต้องจะเป็นต้องกู้มาแจกเท่านั้นเหรอเป็นวิธีเดียวเหรอ นะการแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชนนั่นคือเรื่องของกระทรวงพาณิชย์โดยตรงวันนี้นะครับสินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นเอาขึ้นเอาเคยไปดูบ้างหรือเปล่า เห็นป่ะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความจริงหรือว่าจะเถียงนะครับ แค่สี่เดือนก็เห็นจุดตาย โดนโดนเข้าให้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมวุฒิสภายื่นญัตติขออภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองห้าหกศูนย์มาตราหนึ่งห้าสามมีสมาชิกวุฒิสภาลงชื่อ เก้าสิบแปด คนเนื้อหาในญัตตินะครับระบุว่าคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหก และได้เข้าบริหารราชการแผ่นดินมาจนถึงวันนี้ข้อเท็จจริงปรากฏว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ สี่ เดือนรัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาสำคัญตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ รวมถึงปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ได้มีการแถลงนโยบายไปแล้วซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อ หนึ่ง ปัญหาด้านเศรษฐกิจและนะปัญหาด้านเศรษฐกิจของชาติและปัญหาปากท้องของประชาชนไม่ว่าจะเป็นแนวทางในการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชนที่ยั่งยืนการทำให้ประชาชนมีรายได้และมีเศรษฐกิจที่ดีและ เป็นการแก้ปัญหาความยากจนรัฐบาลมีแนวทางที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมอย่างไรรวมถึงสภาพปัญหาการดำเนินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทชอบด้วยกฎหมายหรือไม่สร้างภาระหนี้สินให้แก่ประชาชนจะดำเนินการได้จริงหรือไม่รวมถึงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่รัฐบาลทำอยู่ไม่ได้มุ่งที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอ สอง ปัญหาด้านขบวนการยุติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายในการปฏิบัตินะครับต่อผู้ต้องขังตามคำพิพากษาที่สะท้อนให้เห็นถึงขบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่มีประสิทธิภาพช่วยพวกพ้องหาผลประโยชน์ส่วนตัวสร้างมาตรฐานในขบวนการที่บิดเบี้ยวสาม ปัญหาด้านของพลังงานไม่สามารถแก้ปัญหาโครงสร้างปัญหาของประเทศและการบริหารจัดการพลังงานทั้งค่าไฟการหุงต้มค่าน้ำมันนอกจากนั้น จะแก้ปัญหากลุ่มทุนพลังงานมีอิทธิพลต่อการเมืองทำให้กลุ่มทุนกำหนดราคาพลังงานในอัตราที่สูงเกินความจำเป็นจนทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระนะครับราคานะครับเชื้อเพลิงที่สูงเกินความจริง สี่ ปัญหาด้านการศึกษาและสังคมไม่เร่งปฏิรูปการศึกษา เพิกเฉยต่อการผลักดันตาพระราชบัญญัติหรือพรบการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่ให้เข้าสู่ขบวนการพิจารณาของสภาเพื่อให้เป็นกฎหมายบังคับใช้เป็นแม่บทในการพัฒนาการศึกษาให้ทันกับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงของโลก ห้า ปัญหาด้านการต่างประเทศและการท่องเที่ยวรัฐบาลจะแก้ไขอย่างไรกับผู้ที่กระทำความผิดที่เป็นจีนเทาเพราะจะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างความรู้สึกของชาวจีนรวมถึงการวางตัวเป็นกลางและการเลือกข้างของรัฐบาลกับความขัดแย้งของประเทศต่างๆและวางตัวอย่างไรให้เหมาะสมและมาตรการความคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทย หก ปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลอยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการทำตามทำประชามติต้องมีความชัดเจนเพื่ออธิบายให้ได้ว่ามีความจำเป็นในการดำเนินการอย่างไรโดยชอบด้วยกฎหมายเกิดประโยชน์ต่อประชาชนและการพัฒนาประชาธิปไตยได้อย่างไร และ เจ็ด ปัญหาการดำเนินการปฏิรูปประเทศและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติตามที่วุฒิสภาได้เสนอเร่งรัดต่อรัฐบาลไปแล้วนั้นรัฐบาลมีนโยบายและแนวทางในการแก้ไขดำเนินการตามข้อเสนอแนะอย่างไร ปัญหาข้างต้นเป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินที่เร่งด่วนที่รัฐบาลจะต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยทันทีและส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนและการยกระดับ การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชนรวมทั้งไม่ระบุเป้าหมายที่รัฐบาลต้องให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีรายได้เพิ่มมากขึ้นทั้งนี้การยื่นญัตติดังกล่าวเป็นการยื่นเพื่อประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเนื่องจากรัฐบาลยังไม่ได้ดำเนินการหรือทำการล่าช้าในการแก้ไขปัญหาสำคัญตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ครับแค่สี่เดือนรัฐบาลมีเรื่องให้ต้องซักฟอกถึงเจ็ดเรื่องในมุมของรัฐบาลอาจมองว่าเร็วไปถึงขนาดที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เหน็บแนมว่าไม่กังวลมีมีแต่ต้องห่วงว่าฝ่ายค้าน หรือแม้กระทั่งวุฒิสภาจะหาประเด็นซักฟอกได้ยากแต่ดอกแรกนะครับจากวุฒิสภาเจ็ดเรื่องในเจ็ดข้อนี้มีบางข้ออย่าไปคาดหวังจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปประเทศปฏิรูปการศึกษา เพราะดูหน้าตาและภูมิหลังของคนที่เข้ามาน่ารับผิดชอบแล้วแย่ฝ่ารัฐบาลลุงตู่ชนิดเทียบกันไม่ติดเลยสองเรื่องนี้จึงไม่ต่างจากให้เด็กอนุบาลไปทำข้อสอบปริญญาเอก การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอีกประเด็นที่อย่าคาดหวังแม้จะมีหลายคนในพรรคเพื่อไทยกระหือกระเฮือนกระหือรือนะครับที่จะแก้ไขให้ได้แต่ด้วยความซับซ้อนต้องใช้งบประมาณจำนวนมากและต้องใช้ระยะเวลานานรัฐบาลจะมีอันเป็นไปเสียก่อนที่จะแก้ไขได้สำเร็จพลังงานท่องเที่ยวปัจจัยภายนอกเป็นตัวกำหนดนะครับการจัดการด้านพลังงานที่ดีที่สุดคือปล่อยให้เป็นไปตามกลไกราคาแต่เป็นธรรมกับประชาชนเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลยังแทรกแซงราคามากเกินไปเงินจากภาษีของประชาชนก็จะถูกนำมาแก้ไขปัญหามากเท่านั้น อีกสองปัญหาคือปัญหาเศรษฐกิจและด้านและปัญหาด้านขบวนการยุติธรรมคงเป็นไฮไลท์ในการอภิปรายของวุฒิสภา เศรษฐกิจของประเทศกำลังวิกฤตตามที่รัฐบาลบอกหรือไม่วิกฤตแล้วทำไมรัฐบาลไม่รีบจัดการปัญหาอย่างเร่งด่วนประเด็นนี้มุมไหนรัฐบาลก็ถูกถล่มเละเทะนโยบายแจกเงินดิจิตอลรัฐบาลคิดใหญ่ทำไม่เป็นคิดตั้งแต่ต้นปีสองห้าหกหกกว่าจะแจกก็หลังเดือนพฤษภานี้ ปีนี้ไปแล้วนะครับนี่คือการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจด้วยความจำเป็นเร่งด่วนอย่างนั้นหรือ ระวังรัฐบาลอาจจะต้องไปอธิบายเรื่องนี้ในศาลปัญหาด้านขบวนการยุติธรรมสมัย นักโทษทักษิณหนีไปนักโทษชายทักษิณเนี่ยหนีไปต่างประเทศพรรคเพื่อไทยโอดควรว่าถูกกลั่นแกล้งมีการเขียนกฎหมายเพื่อเล่นงานทักษิณขนาดเขียนรัฐธรรมนูญก็เพื่อขจัดและกีดกั้นทักษิณเหน็บแนมถึงขนาดว่าทำไมไม่ระบุชื่อทักษิณเอาไว้ในรัฐธรรมนูญไปเสียเลยแล้ววันนี้เป็นยังไงล่ะครับพระราชบัญญัติราชทัณฑ์กฎกระทรวงกฎกรมกฎระเบียบกรมราชทัณฑ์ล้วนเป็นประโยชน์กับนักโทษชายทักษิณทั้งนั้นจนนักโทษชายทักษิณกลายเป็นนักโทษเทวดาช่างบังเอิญจริงๆนี่แค่สี่เดือนในการบริหารราชการแผ่นดินรัฐบาลเศรษฐาแค่สี่เดือนก็เห็นจุดตายนี่คือข้อมูลที่ออกมาในการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะวันนี้บอกว่าเฮ้ยจะเอาเรื่องไหนเอามาวิเคราะห์ในเรื่องไหนจะมาอภิปรายนะครับหรือวุฒิสภาจะเอาเรื่องไหนมาซักอะไรเงี้ยก็ต้องบอกครับเจอ เปิดเข้ามาเจ็ดประเด็นนี่บอกได้เลยครับว่าตรงๆเน้นๆเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะครับรัฐบาลเองซะด้วยซ้ำนะครับว่าบอกได้เลยครับว่าสิ่งที่พูดออกมาทั้งหมดรัฐบาลยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่เป็นรูปธรรมเลยยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนเลยแน่นอนครับคนที่เชียร์ก็เชียร์ไปนะครับคนที่มองก็มองไปถามว่าวันนี้ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยในกที่รัฐบาลทำเนี่ยก็ดีก็ดีสุดอ่ะใช่ครับรัฐบาลทำดีฝ่าไม่ทำครับคำว่าดีทำดีฝ่าไม่ทำ กับทำได้ดีกว่านี้ ประชาชนต้องการอะไรครับ ทำดีฝ่าไม่ทำกับทำได้ดีกว่านี้ ลองลองถามใจตัวเองนะครับถ้าคุณเป็นประชาชนคุณอยากได้แบบไหนครับทำดีฝ่าไม่ทำหรืออยากได้ทำแล้วดีกว่านี้ ทำได้ดีกว่านี้ ทำไมไม่ทำเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลสมควรจะทำได้ดีกว่านี้ถ้ารัฐบาลบอกคิดใหญ่ทำเป็นโอ้โหมหาโปรเจกต์ที่ผ่านมาโอ้เรื่องของเศรษฐกิจนะครับทำมานะครับ แล้ววันนี้ยังเห็นอะไรบ้าง ผลงานที่ผ่านมาแน่นอนครับเอามาอ้างอิงได้ครับแต่ผลงานที่ผ่านมาไม่ได้บอกว่าวันนี้จะทำได้เหมือนกับที่ผ่านมาสักหน่อย จริงหรือเปล่าครับอย่าใช้คำพูดว่านะครับดีกว่าไม่ทำเพราะมันทำได้ดีกว่านี้แต่ทำไมไม่ยอมทำนี่คือคำถามที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือคำถามจากประชาชนคนหนึ่งมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ